เวทมนต์คาถาไม่ช่วยคนผิด และคนเลวทรามต่ำช้า เวทมนต์คาถานั้นเป็นสิ่งที่ดี จากภาษาบาลีที่บ่งบอกเป็นคาถาอาคมทั้งหลาย ต้องเป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่า เป็นคำสอน คำที่ก่อให้เกิดความดีมากกว่า ยกเว้นคาถาอาคมที่เป็นสิ่งเลวร้ายจากบุคคลบางคนเท่านั้น อาจจะเป็นสิ่งที่สาปแช่ง เพื่อประสงค์ให้เกิดผลร้ายขึ้นมา คาถาอาคมจะส่งเสริมช่วยเสริมสร้างดลบันดาล ให้คนดีประสบกับความสำเร็จตามมรรคผล ยิ่งใครที่บำเพ็ญเพียรพยายามเพื่อท่องบ่นบริกรรมเวทมนต์คาถาเป็นประจำ ก็มักจะปรากฏว่าเวทมนต์คาถานั้นๆ จะช่วยส่งเสริมให้วิถีชีวิตเป็นไปด้วยดียิ่งกว่าปกติธรรมดา เบื้องบนดูเหมือนจะรับทราบเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทราบในความมานะบากบั่น เพียรท่องบ่นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้เสมอ แล้วช่วยกันผลักดันให้ก้าวหน้า เดินทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างทันตาเห็น ส่วนผู้ที่มีพฤติกรรมเป็นตรงกันข้ามนั้น ส่วนมากไม่ประสบความสำเร็จ ความดีงาม มีแต่ทรุดลงไปกว่าเดิม เต็มไปด้วยความเลวร้าย ทำมาหากินก็ไม่ก้าวหน้าไปสักกี่มากน้อยจริงๆ ทำมาหากินก็ไม่ก้าวหน้า เวทมนต์คาถาไม่ได้ช่วยสนับสนุนคนไม่ดี จึงอย่าไปทำตัวไม่ดี แล้วอาศัยของศักดิ์สิทธิ์ช่วยจะดีกว่า